ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปดูต้นเงาะครับ หลังจากที่เขาออกดอกไปแล้ว ตอนนี้มีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหน ต้นเงาะต้นนี้นี่ผมเคยลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ในช่วงนั้นกำลังออกดอก แล้วก็เลยเติมปุ๋ยให้มันนะครับ หลังจาก1 เดือนผ่านไปนะครับ มาดูกันว่า ไอ้ดอกที่เขาออกนั้นมันติดผลมากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับ ติดผลแล้วครับ ตอนนี้ลมนะครับ เจ้ามดแดงเนี่ย มาคุ้มครองอยู่นะครับ ช่อนี้มดแดงมาคุ้มครองอยู่ คงมีผลประโยชน์ร่วมกันมั้ง อันนี้ช่อหนึ่งนะครับ อีกช่อหนึ่งก็ติดผลเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ ด้านบนสุกครับ ตรงปลายนี่ก็ติดผลเยอะเหมือนกันนะครับ แกว่งไปแกว่งมานะครับ ลมพัดพอดี วันนี้ลม กรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าฝนจะตกนะครับ เห็นเงาะออกหมากออกผลแล้ว ทำให้นึกถึง ตอนยังเด็กนะครับ ครู เคยพาร้องเพลงเกี่ยวกับเงาะนี่แหละครับ เพิ่งนึกได้นะครับ ท่านร้องว่า เงาะหรือแงะมันแตกมาแงะเป็นแงะหรือเงาะ กลมๆละมีขนเสียด้วย กลมๆละมีขนเสียด้วยโอ้แม่คนสวย แล้วมันเงาะหรือแงะนะครับ อันนี้ ท่านก็คงจะ พาร้องด้วยความสนุกสนานนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ